สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกๆท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel Promotion Ford by เก่งกี้ เก่งกี้เป็นที่ปรึกษาการขายประจำอยู่ Ford พระประแดง และพี่ๆท่านใดเพิ่งเปิดมาเจอเก่งกี้คลิปนี้ ฝากช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่องด้วยนะคะสำหรับวันนี้เก่งกี้พาพี่ๆมาพบกับรูปแบบการตกแต่งนะคะใน Ford Everest Titanium Plus ขับสอง เทอร์โบคู่มาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีด รุ่นนี้เครื่องยนต์ดีเซล สองจุดศูนย์ ลิตร ให้กำลังแรงม้าสูงสุด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า แรงบิด สี่ร้อยห้า เอ่อ สองร้อยสิบ แรงม้า แรงบิด ห้าร้อย นิวตันเมตรนะคะ เดี๋ยวเก่งกี้พาชมรอบคันค่ะ ตัวรถที่พามาให้ชมนะคะ น้องเป็นสีเทาดำ แล้วก็กระจังเดิมๆที่เห็นอยู่ตรงนี้เป็นกระจังเดิมที่มาพร้อมกับตัว Everest Titanium Plus เลย ตัดด้วยโครเมียมนะคะ รังผึ้งเป็นสีเทา โลโก้ Ford มาพร้อมกับกล้องด้วยนะคะ สามร้อยหกสิบ องศา ไฟหน้าค่ะเป็น แอล อี ดี Multi Reflector จากโรงงานมาพร้อมระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติ ไฟ Daytime Running Light ตัว C-Clamp แสงสีขาวมีมาให้ สิ่งที่เพิ่มเติมวันนี้ค่ะสำหรับคันนี้นะคะ ใส่เป็นตัวชุดแต่งค่ะของ Victor นะคะ ก็จะเป็นตัวสเกิร์ตด้านหน้าสีเทาแบบนี้เลยนะคะ สวยๆแบบนี้เลย แล้วก็ไฟตัดหมอกที่เห็นเป็น แอล อี ดี มาจากโรงงานตัดด้วยขอบโครเมียมแบบนี้ค่ะ คันนี้มีระบบเตือนกันชนด้านหน้าระบบเบรกอัตโนมัติ ระบบตรวจจับคนเดินนะคะ แล้วก็ระบบ lane keeping มีมาให้ครบเลย ด้านข้างค่ะเป็นคิ้วล้อที่มาพร้อมกับตัวชุดแต่งนะคะของตัว Victor นั่นเอง ล้อเป็นล้อเดิมเลยค่ะ ตัวนี้เป็นล้อแม็กขนาด ยี่สิบ นิ้วนะคะ ซีรีส์ยางนะคะ ก็จะเป็น สองห้าห้า ห้าสิบห้า อาร์ ยี่สิบ ค่ะ ทุกจุดที่ตัดกับสีรถนะคะของตัวไทเทเนียมนะคะ ก็จะตัดด้วยสีโครเมียม ตัวแก้มข้างค่ะ กระจกมองข้างมือเปิดนะคะ เป็นโครเมียมทั้งหมด คันนี้มีระบบ Blind Spot มาด้วยนะคะ ด้านบนราวหลังคาแบบแนบสีเงินก็มีมาให้จากโรงงาน เพิ่มเติมด้านข้างตัวรถค่ะ ก็จะเป็นตัวกันสาดนะคะ กันสาดแท้สี่ชิ้น ความเข้มของฟิล์มพี่ๆชอบกี่เปอร์เซ็นต์แจ้งได้เลย มือเปิดโครเมียมมาพร้อมกับระบบ Smart Keyless นะคะ เบ้ารองมือเปิดแบบฟิล์มใสเพื่อป้องกันรอยขีดข่วนรอยนิ้วมือ อะคริลิกด้านข้างตัวรถค่ะคำว่าไทเทเนียมเป็นสีโครเมียมมีมาให้จากโรงงาน บันไดข้างสีดำตัดด้วยชายบันไดที่เป็นสีเงินนั่นเอง ด้านท้ายค่ะ ฝาท้ายเป็นไฟฟ้ามาพร้อมกับตัวไฟท้าย แอล อี ดี Signature ค่าท้ายมีอะคริลิกคำว่า Everest ให้แบบนี้ กล้องถอยค่ะมีมาให้จากโรงงานฝาท้ายเป็นไฟฟ้าแถวที่สามเบาะพับไฟฟ้าได้นะคะ ด้านท้ายค่ะสเกิร์ตท้ายมาพร้อมกับท่อคู่ทั้งซ้ายและขวา อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งชิ้นงานที่มาพร้อมกับชุดแต่ง Victor มีไฟตัดหมอกหลังให้นะคะ มีระบบเดินกันชนเมื่อถอยระบบช่วยเบรกนะคะ และสำหรับคันนี้เป็นตัวท็อปของขับสอง น้องจะมีด้านบนค่ะ เป็นตัวซันรูฟนะคะ เป็นตัว moonroof ให้นั่นเองนะคะ พี่ๆท่านใดชอบนะคะ ความพรีเมียมแบบนี้ มาพร้อมกับรถอเนกประสงค์เจ็ดที่นั่งสามารถนะคะส่งรูปและคลิปนี้ให้เก่งกี้ได้เลยและถ้ามีรูปแบบการตกแต่งที่ดูอยู่แล้วสามารถส่งให้ได้เช่นกันช่องทางการติดต่อขึ้นไว้แล้วด้านล่างค่ะเบอร์โทร ไอ ดี ไลน์สอบถามโปรโมชั่นในแต่ละเดือนปรึกษาปัญหาไฟแนนซ์สอบถามเงื่อนไขต่างๆยินดีให้คำปรึกษาพี่ๆทุกๆท่านเลยเข้าไปรับชมเพิ่มเติมได้ด้วยสำหรับรูปแบบการตกแต่งของ Ford Everest และ Ford Ranger ได้ที่ YouTube Channel Promotion Ford by เก่งกี้รับชมแล้วฝากพี่ๆช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามและเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้เก่งกี้ด้วยสำหรับคลิปนี้ไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย